จินาสายแสงทองแล้วก็คุณเจียมใจวรายานนท์ครับ คุณแม่สุจินาเองนะครับ เคยคุยกันครั้งหนึ่งนะครับเมื่อครั้งนั้นเนี่ยท่านมีปัญหาเรื่องของเบาหวานนะครับโดยที่คุณเจียมใจเนี่ยเป็นบุตรสาวที่คอยดูแลท่าน โรคประจำตัวของคุณแม่ก็คือเบาหวาน นะครับเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยภาวะเบาหวานเนี่ยมีน้ำตาลสูงเท่าไหร่ฮะ
โอ้สูงสุดถึงแปดร้อยกว่าค่ะ
เก่งไหมฮะ ทำไปได้นะฮะ <laughs> แม่ปล่อยไปยังไงฮะถึงแปดร้อย
ก็พอดี พอดีมันมีสึนามิพอดีใช่ไหมคะวันนั้นน่ะเข้าโรงพยาบาล แล้วก็คุณหมอที่นพรัตน์
ครับ
ไปใต้หมด
อ๋อต้องบอกว่าภาวะสึนามิ
แล้ว ภาวะค่ะ
ทำให้คุณหมอเนี่ยต้องไปช่วยเหลือผู้
ไปใต้ไปช่วยค่ะ
เอ่อผู้ประสบภัยที่โน่น
ค่ะ
ก็ไม่เลยไม่มีท่านใดดูแลสุขภาพ
แล้ว คุณพยาบาลบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกอยู่ใกล้หมอไม่ต้องทำอะไร
อืม
เสร็จมืดไฟก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นสักอย่างเลยค่ะ
ครับ
สิบสามวันต่อมาก็เลย เจาะเลือดดูคุณหมอมาจากใต้
ครับ
แปดร้อยกว่า
โอ้
นึกว่าบอดแล้ว
น่าเห็นใจนะฮะตอนนั้นคุณเจียมใจอยู่ไหนครับ
ก็อยู่ที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ
เออ
พอแปดร้อยกว่านี่ต้องบอกว่าการสูญเสียมันเริ่ม เริ่มมืดลงเรื่อยๆอะค่ะ
คุณแม่บอกไหมครับว่าว่ามันเริ่มเริ่ม จะมืดลงมืดลงไปเรื่อย
บอกค่ะเราก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะก่อนก่อนหน้านั้นนี่ก็มีการดูแล เกี่ยวกับตาอยู่แล้วนะคะกับคุณหมอตลอดเวลา
ๆครับ เพราะรู้อยู่แล้วว่าคนที่เป็นภาวะเบาหวานจะมีเรื่องของความดันในตาขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
อือฮะแล้วก็ก็เฝ้าสังเกตอยู่
ความดันในตาคุณแม่ไม่มีปัญหานะคะทีนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับจอประสาทตาเสื่อม
อ๋อแต่ อ๋อมีจอประสาทตาเสื่อมด้วย
ค่ะจอประสาทตาเสื่อม
อ่าฮะแล้วภาวะเบาหวานขึ้นตาอีก
เบาหวานขึ้นตาค่ะ
สุดท้ายแล้วล่าสุดที่คุณหมอกลับมาจาก
อ่าจากใต้
จากใต้
ค่ะ
ท่านมาวินิจฉัยว่ายังไงฮะ
ท่านก็ไม่ได้ว่ายังไงค่ะก็มาดูแลตามสภาพ
อืม
พอดูแลตามสภาพปุ๊บเนี่ยตามันมันมันสูญเสียไปเยอะแล้ว
ร้อยหนึ่งมองได้มองเห็นได้สักเท่าไหร่
ช่วงนั้นก็จะอยู่เดี๋ยวที่ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้น
แม่บอกแม่บอกไม่เห็นเลยเหรอ
ตอนที่มาใหม่ๆแปดร้อยกว่านั้นไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นแล้วค่ะตอนที่แปดร้อยนั้นมันมันเริ่ม้
โอ
ไปละ
มองไม่เห็นคือมืดหมดเลย
ไฟไฟแสงอย่างนี้ไม่เห็นหน้าต่างก็ไม่เห็นไม่เห็นอะไรสักอย่าง
มองหลอดไฟโคมไฟอย่างนี้ไม่เห็นเรืองเรืองก็ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้วค่ะ
ไม่เห็นค่ะ
คือมืดหมดเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ แล้วตอนนั้นก็คือต้องรักษาตามอาการ
ตามอาการค่ะคุณหมอก็นัดตามปกติค่ะก็ไปเช็คตลอด
อืม
ก็มีพอพอระยะหนึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะสูญเสียข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง
ค่ะอีกข้างหนึ่งก็เหลืออยู่แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
แล้วคุณหมอบอกไหมครับว่ามันจะมีโอกาสกลับมามองเห็นไหม
ไม่มีค่ะ
คือไปแล้วไปเลย
สอง ไปแล้วไปเลยแล้วสองข้างคุณแม่นี่เลเซอร์ไปยี่สิบกว่าครั้ง
ครับ
ลอกไปแล้วสองข้างเหมือนกัน
อืม
นะคะแล้วก็ดูแลตามอาการมีปัญหาก็คุณหมอก็นัดตามปกติเราก็ไปตามปกติเหมือนกัน
คือสุดท้ายสองข้างตีซะว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วมองเห็นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณสักหกสิบค่ะ
ได้สักหกสิบนะฮะ อ่ะ ตอนนั้นคือสักหกสิบย้อนไปกี่ปีแล้วฮะ
ไม่นานเลยนะคะแต่ว่ามันสูญเสียไปเรื่อยๆเนี่ยตอนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตาคุณแม่มีปัญหาอยู่ตอนปีสองพันค่ะคุณพ่อเสียพอดีวันที่หนึ่งใช่ค่ะหนึ่งมกราคม
ประมาณปีสองพันอ่าฮะนี่สองพันสิบห้า
สองพันสิบห้า
อ่าฮะ ซึ่งตลอดระยะเวลาสักการมองเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็อยู่ในสภาวะขนาดนั้นมา
แย่แล้วค่ะ
มาตลอด
ใช่ค่ะ
ไม่ ไม่เลวร้ายลง
มันถามว่ามันเลวร้ายลงไหมมันก็ไม่กว่านั้นอะแต่ทีนี้ว่าถามว่ามันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นไหมมันไม่มี
อืม
นะคะเพราะว่าคุณหมอทั้งสองโรงพยาบาลที่เราไปเนี่ยคุณหมอบอกเลยว่าภาวะแบบนี้จอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกนะคะ
ครับ
บอดแล้วบอดเลย
อือฮึ
ไม่มียารักษาไม่มีอะไรที่มันดูแลได้ก็ต้องปล่อยไปอย่างนี้ค่ะ
จอประสาทตาเสื่อม
มืดก็มืดไปใช่ค่ะ
รักษาก็ไม่ได้เปลี่ยนได้ไหม คือผมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้ทำมาหมดแล้วอะค่ะ
หมดแล้ว
คุณหมอดูแลให้หมดเลยและที่สำคัญคือมันมีเลือดออกที่ตา
จะเปลี่ยนก็ไม่ได้
ค่ะก็ต้องใช้เวลาค่ะต้องใช้เวลาพอจะถึงเวลาที่จะต้องให้เลือดที่มันมีอยู่ในตาเนี่ยนะที่มันท่วมออกมาเนี่ยหมอว่าเลือดเลือดท่วมตาเนี่ยกว่าจะให้มันอยู่ภาวะปกติแล้วมันต้องใช้เป็นเวลาเป็นเดือนๆนะคะ
อืม ครับ
มันก็ยิ่งแย่เข้าไปอีก
ต้องบอกว่าสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว
ค่ะ
เรียกกลับมา
ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการดูแลผู้สูงวัยก็จะยิ่งมีภาระเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะท่านไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรได้
มากขึ้นค่ะ ใช่ค่ะตามปกติ
ของแม่รู้สึกยังไงครับ พอมองอะไรไม่ได้เห็นอย่างที่เคยได้เห็น
โอ้โฮ ตอนนั้นหมดหวังแล้วอะค่ะ
อืม
หวังแล้ว ไม่เห็นอะไรแล้ว แล้วก็ถ้าเดินอย่างงี้
เดินเองก็ไม่ได้
ไปไหน ลูกก็จูงไป
หกล้มค่ะยี่สิบกว่าครั้ง
อืม
หกล้มเยอะ
หยิบจับจะกินจะอะไรเองก็ไม่ได้
กินได้ค่ะ แต่ต้อง เขาก็ต้องวางไว้ให้
แล้วต้องใช้มือคลำเอา อืม แล้วทำไมถึงมาพบกับ APCO Capsule แล้วทำให้ชีวิตของคุณแม่เปลี่ยนไป
ค่ะต้องขอบคุณคุณอ้อมนะคะสุภกร
อ้อมเป็นคนแนะนำ
ก็มีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะว่าเราไม่สามารถที่จะพบปะผู้คนเพื่อนฝูงได้เลย
ครับ
ก็พอดีมาเจองานวิจัยตัวนี้ก็เลยบอกว่าพี่ใจลองให้คุณแม่ทานนะ
อืม ครับ
ลองดูซิทีนี้เรา เราอยู่กับอาหารเสริมนะคะต้องบอกว่าเรายังไม่เคยไม่เคยงานเจองานวิจัย
อืม
เหมือนจะเจองานวิเศษแต่มันไม่ใช่ถูกไหมคะ
อืม
เรามาเจองานวิจัยแล้วเราเชื่อมั่นในงานวิจัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะด้วยด้วยตอนนี้ต้องบอกว่าศักยภาพของนักวิทยาศาสตร์ไทยเนี่ยมันตอนนี้เรามองว่าพอมาถึงณจุดนี้นะคะไม่มีอะไรที่เทียบได้เลย
อืม
ต้องต้องยกให้จริงๆนะคะแล้วก็คุณแม่มีสุขภาพที่ดีขึ้นมาจากจากที่คุณแม่ต้องอยู่บนเตียงสามเดือนเนี่ยค่ะ
ครับ
มันไม่ธรรมดานะที่คุณแม่จะต้องใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนทุกวันนี้มันไม่ต้องบอกว่ามันไม่มีโอกาสเลย
อืมอืม คือคุณภาพชีวิตเนี่ยมันกลับมา
กลับมาค่ะ
ภาวะเบาหวานดีขึ้น
ตอนนี้เมื่อวานเนี่ยค่ะตื่นเช้ามาเราเจาะเองที่บ้านนะคะแปดสิบเอ็ดพอไปหาคุณหมอปุ๊บจะต้องพบหมอเมื่อวาน
อ่า ครับ
หลังจากนั้นประมาณสักสองชั่วโมงไปเจาะใหม่
อืม
เก้าสิบเอ็ด
เก้าเก้าสิบเอ็ดค่ะ
โอ้โห
เก้าสิบเอ็ดค่ะ
ต่ำกว่าผมอีกนะเนี่ย
ค่ะแล้วก็ความดันทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ดีไตที่เคยมีปัญหาไม่ไปกว่าเดิม
อืม ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณแม่สุขภาพดีเยี่ยมเลยค่ะ
นี่แข็งแรงกว่าผมอีกนะเนี่ย <laughs> แล้วกับดวงตาล่ะครับ
ตอนนี้
การมองเห็นเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะตอนนี้จาก
ดีขึ้นเยอะเลย
จากเดิมที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยเหลือแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
ของการมองเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ที่บอกดีขึ้นคือดีขึ้น
ดีขึ้นมองอะไรเห็นชัดขึ้นเยอะแล้วแล้วอย่างนาฬิกาอยู่ไกลๆหน่อยแต่ก่อนจะมองไม่เห็นต้องไปดูใกล้ๆเดี๋ยวนี้นั่งโซฟาที่บ้านแล้วก็มันจะตั้งโต๊ะอย่างนี้เห็นแล้ว
ครับ มองนาฬิกาเห็น
ค่ะเห็นเข็มนาฬิกาค่ะ
โคมไฟหลอดไฟพวกนี้เห็นแสง
เห็นหมดอะค่ะมดตัวเล็กๆอะค่ะ
เห็นหมด
<laughs>
โอ้โห
ยุงบินก็เห็นแล้วนะคะยุงบินเนี่ยบอกว่ามียุง
ในห้องในบ้านก็เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วด้วย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ที่แรกที่แรกไม่เห็นเลย
คือ ถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์การมองเห็นเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ฮะคุณเจมใจ
ตอนนี้ข้างที่ดีนี่น่าจะเก้าสิบแล้วค่ะ
เอาเราตีสักแปดสิบนะ
อ่ะแปดสิบแปดสิบ
เอาเอาเอา เอาทองต้นหน่อยทองต้นหน่อยได้สักแปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้างที่บอดนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เป็นที่น่ายินดีมากเลยค่ะ
ข้างที่เคยสนิทเลยนะ
สนิทค่ะข้างล่างคุณแม่จะเหลือบตาขึ้นอย่างนี้นะคะเรามองเห็นมือค่ะ
อืม
เห็นภาพไหวๆแสงมาแล้วแล้วเมื่อสักสามวันที่ผ่านมาก็ยิ่งน่ายินดีเข้าไปใหญ่ไอหัวตาค่ะข้างๆเอ่อข้างที่บอดนะคะแสงมันเริ่มมาเยอะขึ้น
อ๋อผมนึกว่าเริ่มมีขี้ตา
เริ่มเยอะขึ้นค่ะการการเห็นแสงแสงที่รับรู้แสงเนี่ยเห็นได้เยอะขึ้น
โอ้โห
มันมันเร็วมากค่ะ
เคยนึกมาก่อนไหมว่ามันมันจะมหัศจรรย์
ไม่เคยเลยค่ะเพราะว่าทุกคนที่มีภาวะแบบนี้ และที่เราเห็นมายังไม่เคยมีใครที่จะฟื้นได้ขนาดนี้ต้องต้องบอกเลยนะว่ายังไม่มีเลยค่ะ
ครับ ได้กลับไปปรึกษาคุณหมอไหมฮะ
บอดแล้วบอดเลย ก็ไปค่ะ
โอ้ก็ไปค่ะ
ล่าสุดคุณหมอบอกบอกคุณหมอไหมครับว่าว่าอาการการมองเห็นของคุณแม่ดีขึ้นแบบนี้
ไอ้ที่มองที่มองขนาดนี้ยังยังไม่ได้เจอคุณหมอแต่ก่อนหน้านี้ที่เราจะเจอที่งานวิจัยนะคะ
ครับ
ก็มีพังผืดเกาะใต้แก้วตาดำอีกแล้วค่ะก็ต้องไปเลเซอร์อีก
อืม อ๋อ
เป็นเป็นภาวะที่พอมัน เป็นเสร็จเลเซอร์ไปก็หาย
อืม
ก็ดีขึ้น
แล้วก็จะกลับมาอีก
แล้วมันก็จะกลับมาอีกค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ภาวะเหล่านั้นมันแทบจะไม่เจอเลย
อืม อืม
ไม่แทบจะไม่เจอเลยค่ะ
คืออะไรที่เป็นความเสื่อมก็จะลดน้อยถอยลง
ใช่ค่ะ
นะครับ ร่างกายก็จะกลับมามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ไม่เคยล้มเลยค่ะเดี๋ยวนี้
เออ
ไม่เคยล้มเลยจากที่เดินเอียงๆเพราะว่าตาเห็นข้างเดียวเนี่ยตอนนี้ก็ไม่เอียงละ
ครับครับ
เดินเดินดีขึ้น
อ่ะ เราภาวนาขอให้งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยทำให้คุณแม่สามารถกลับมามองเห็นเอาข้างละแปดสิบก็โอเคใช่ไหมฮะ
ค่ะ จะขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณ
<laughs> ขอแค่ข้างละแปดสิบก็พอแล้วนะฮะ ผมว่าจะเป็นความสุขทั้งคุณแม่เองแล้วก็คุณลูกด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณคุณเจมใจครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นกรณีตัวอย่างของผู้สูงวัยนะครับ ที่บอกว่า ถ้าถ้าเป็นคนอื่นก็จะบอกว่ามีแต่ความเสื่อมนะครับ แต่